Qualify มาตำแหน่งที่ 1 นะครับสำหรับตอนนี้สำหรับรถหมายเลข 7 นะครับพัสกรแก้วกล้าครับนะฮะเป็นนักแข่งที่มีความสามารถทีเดียวนะ1นาที 40.761 วินาทีครับ นั่นนะ <laughs> ใจเย็นเปิดให้กล้อง 808 วัชรกรวงสมแหม รีบผลักกันออกเลยบอกจะดูเบอร์จะดูเบอร์ โอ้โห วัชรกรวงสมนะฮะ Eat NJT PTT Lubricant Racing Team นะฮะแม้นเดี๋ยวเพื่อนไม่หล่อฮะ หลบหน่อย เรามาดูอันดับที่ 3 ครับ เพชรรัตน์แถมยิ้มนะครับ จากเพชรรัตน์เลสซิ่งทีมฮะหมายเลข93หน้าคม สมงามเฮ้ย โอ้โหคนที่อยู่ข้างๆนี่หน้าคมมากเลยฮะนภัสแถมยิ้ม คนน้องนะฮะ แล้วถัดมานะฮะหมายเลข8ตำแหน่งที่ 4 ธนกรมนัสเสน ลุงตู่เชียร์อยู่นะ สู้ๆ <laughs> แล้วก็ตำแหน่งที่ 5 ครับ พีรวิทย์ หิรัญทิติครับรุ่นนี้ ฮะ9ขวบ 12 ขวบนะฮะ จากเพชรรัตน์เลสซิ่งทีมเหมือนกันนะฮะพีรวิทย์ หิรัญทิตินะฮะ แล้วก็วัชรกรวงสมนะฮะนำอยู่ 120 แต้มครับ โดยที่ตามมาด้วยธนกรมนัสเสนนะฮะ 94 แต้ม ทำยังไงก็แล้วแต่นะ เก็บไปเรื่อยๆครับคะแนนสะสมครับ เราแข่งขันกัน 6 รอบสนามนะครับ รุ่นนี้ 9 ขวบนะฮะ ก็เป็นปกติเรื่องธรรมดานะครับ หลายคน หลังจากที่ได้ทำการแข่งขันแล้วก็ไปคัดตัวนะครับกับ Honda Academy หลายคนก็ติดไปตรงนี้ด้วย ทางสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยก็รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่นักแข่งที่มีคุณภาพนะครับ ไปทำการคัดเสือคิดเสือเขียนก็ไปด้วยนะเขาติดรุ่นแรกนะรุ่น2เนี่ยรุ่นพี่ 2023เสือเขียนเสือคิดนี่เขา ปี 2023 ปี 24 นี่จิรกรสุขคุ้มใช่ไหมแก้วกล้านะ เพชรรัตน์แถมยิ้มก็ได้ด้วยนะฮะก็ธนกรมนเสนก็ได้ด้วยนะฮะ
ธนกรแก้วกล้าเนี่ยมันเด็กแปดริ้วนะ
ธนกรแก้วกล้าแหมป๋ามานั่งภาคเลยไหม แหมรัสตวโรกร จริงเปล่า
ผมไม่ได้แข่งรุ่นนี้
นะฮะ ต้องบอกว่าตรงนี้นักแข่งก็หลายคนด้วยกันนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าในโครงการในส่วนของนอกเหนือจากเราเห็นเด็กๆที่มีคุณภาพตรงนี้ในส่วนของ ป๋านกเนี่ยก็อยู่วงการมานานเด็กๆที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ป๋านกเนี่ยเชิญชวนน้องๆนะมาทำการแข่งขันสวัสดีครับป๋านกครับ
ครับขอบคุณครับ
อยากให้ป๋านกเนี่ยชวนเด็กๆเนี่ยมาทำการแข่งขันที่นี่
เด็กที่จะขึ้น มารุ่น MX 125 นะฮะ
ครับผม
ก็จะผ่านรุ่น 50 cc มาก่อน
อ๋อครับผม
นะฮะ
ฮะ
อย่างพัศกรแก้วกล้าเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนนี่ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนติ๊งโนตมินิโมโต
ใช่ อ๋อก็มีเหมือนกันอ๋อติ๊งโน้ตก็มีเหรอ
ใช่ใช่ มีครับ
อ๋อไม่ค่อยเห็น
ก็ปีนั้นแข่ง5รุ่นได้แชมป์5รุ่นไง
อ๋อผมรู้แล้วไม่ได้จ้างผมไป ผมเลยไม่รู้
แข่งที่นี่ นะครับ เพราะว่าตัวถังเขาเนี่ย จะทำเหมือนดูกติเลย
ฮะ อ๋อเหมือนกันเลยเนาะ
เดี๋ยวรายการ R2M เนี่ย
ครับผม
จะมีรถมาโชว์มีอะไร modify มา
อ๋อมีมาโชว์เหมือนกันนะฮะ
ครับพี่แท่นให้เอามาโชว์
อ๋อพี่ท่านได้มาโชว์ด้วยคุณไกรทศวงศ์สวรรค์
ครับ ใช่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 
อุปนายกสมาคม
อุปนายกสมาคม
ครับผม
นะฮะ
ก็มีโครงการนี้เหมือนกัน
ก็จะมีทั้งรถ standard และก็รถแชมป์เก่า
ก็ให้น้องๆมาเล่นได้
ๆก็มาเล่นมาลองขับขี่ได้
ได้ครับได้แล้วมีรถให้ทดลองขี่ใช่ไหม
นะ มี ไม่มีปัญหา
เสียตังค์เบ้า
ไม่เสียครับ
ไม่เสียแน่นะ
เดี๋ยวให้ขี่ตัวแรงเลย
เดี๋ยวเอาหลานมาขี่
ได้ครับ
นะ
นะ
ขอบคุณป๋านกมากเลย
มีอะไร modify มารองรับด้วย
จริงป่ะ
จริงครับ
โอ้โหมีชุดด้วย
มีทั้งคันเลย
โอ้นั่นคือข่าวดีนะฮะ
นะ ใช่ใช่ใช่
จากป๋านกก็มอบให้ตรงนี้ขอบคุณป๋านกครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับนะครับนี่ก็ใกล้จะออกสตาร์ทแล้ว ยังไงฝากพัศกรแก้วกล้านะครับเด็กแปดริ้ว
<laughs> นิดหนึ่งนิด
นะฮะ
<laughs> ขอบคุณป๋านกครับ
ส่วนที่สองก็เบอร์808นะครับ
ขอบคุณป๋านกครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วนี่คือข่าวดีนะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ร่วมกันสร้างนะครับหลายๆฝ่ายผนึกกำลังกันขึ้นมาเรามาชมการแข่งขันครับ6รอบสนามครับ มาแล้วครับตอนนี้ เรามาดูนะตอนนี้หมายเลข7พัศกรแก้วกล้าเด็ก8ริ้ว นะป๋านกก็บอกไปแล้วนะ808 วัชรกรวงศ์สม
ออกตัวไปแล้ว นะครับ
<laughs> แถมมีแถมอีก
เด็กรุ่นนี้ออกตัวกันดีนะ
จริงเปล่า
ไม่ย
หมายเลข 7ครับ
กล้อเลย
พัศกรแก้วกล้า นี่เลยฮะจากฉะเชิงเทรานะฮะขึ้นมาเป็นผู้นำณขณะนี้ครับ
ก็
ในโค้งแรกขึ้นมาเลย
เป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามออกสตาร์ทเลยนะครับ
เรามาดูนะ808วัชรกรวงสมนะฮะอีทเอ็นเจดีพีดีดีลูปแกนและซึ่งทีมนครปฐมครับ มาตำแหน่งที่2ส่วนตำแหน่งที่3ตอนนี้ก็ย่องกันไปครับอ้าวแต่เมื่อสักครู่นี้นี่ธนกรมนัสเสนไปไหนนี่ อยู่ที่3ใช่ไหม
808กำลังจะขึ้นเบอร์7แล้ว
808นะฮะวัชรกรวงสมยัง
แต่เบอร์7ก็เหนียวแน่นยังอยู่ได้
นี่ข้างหลังนะขึ้นแน่จากอันดับ4ขึ้นมาอันดับ3แล้ว นะจาก4ขึ้นมาอันดับ3แล้วครับตอนนี้ ขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ครับเอาแล้วครับพัศกรแก้วกล้าจะโดนวัชรกรวงสมครับแล้วก็หมายเลข8ตอนนี้ธนกรมนัสเสนครับ ในตำแหน่งที่3อยู่ณตรงนี้นะฮะ4อันดับนะครับตอนนี้ที่เห็นนะครับหายไป1คัน อ๋อยังอยู่หลังๆนะ93นะเพชรรัตน์แถมยิ้ม เพชรรัตน์แถมยิ้มนี่อยู่อันดับ4ครับ พัศกรแก้วกล้านะครับกับ808วัชรกรวงสมครับ93นี่เพชรรัตน์แถมยิ้มนะอยู่อันดับที่4เมื่อกี้เหมือนจะแซงขึ้นมานะฮะหมายเลข8นะฮะสำหรับธนกรมนัสเสนคะแนนมาอันดับที่2นะฮะสำหรับธนกรมนัสเสน
ยังอยู่ ตอนนี้เขาจับคู่กันอยู่นะครับ7กับ808เบอร์8จับคู่กับ93นะครับ
แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า หมายเลข7ยังคงครองหัวแถวไว้ก่อนนะเอ้า808 ตีคู่ขึ้นมาแล้วครับ
808 ขึ้นเข้าไปแล้วเบอร์7ยังเอาอยู่
เอาอยู่นะเอาอยู่เอาอยู่ไหมโดนไหมฮะยังเอาอยู่นะฮะธนพัศกรแก้วกล้า นี่
แต่เบอร์7เครื่องมันร้อนช้า
ใช่ไหมเพชรรัตน์ขึ้นมาแล้วเป็นอันดับที่3อีกครั้งหนึ่ง
เอา93มาแล้ว
เพชรรัตน์แถมยิ้มนะครับขึ้นมาอันดับที่3
นะครับเอาหมอบกันไปลูกหมอบกันไปนี่
ฮะ แหม
พอรอบที่3 เบอร์7เริ่มร้อน
นี่ ตุ๊ตู่ภาคไม่มีใครถ่ายรูปนะพอป๋านกภาคมีคนมาถ่ายรูปด้วย FC เยอะ
เริ่มร้อนนะเบอร์7ตอนนี้เริ่มร้อนนะครับทางตรงยืดแล้ว
ดังนะ เดี๋ยวลุงตู่ปิดเสียงป๋านก
แต่พอมา6มา7 เบอร์
เขาดังกว่า
808ติดทุกที
และนี่คือการแข่งขันนะครับในรุ่น Production 125 Stock U12 นะครับจากสนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับแม่แรงจนบานเลยนะฮะ
93ก็ร้อนแรงขึ้นมาติดแล้วนะครับ
อยู่ข้างหลังอยู่
เมื่อกี้อยู่ที่4ตอนนี้ขึ้นมาที่3ใกล้จะถึงแล้ว
<laughs> แหมลีลาการพากย์เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยว
ส่วนเบอร์7ยังนำอยู่นิ่งๆ
อยากให้พากนะแต่ว่าไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้ฮะไม่มีเบี้ยเลี้ยงให้ <laughs> ภาสกรแก้วกล้าครับหมายเลข7ครับ ตามด้วย วัชรกรวงสมครับ ยังอยู่ตำแหน่งที่2
808 ขึ้นได้ไหม808 ขึ้นได้ไหมโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
808 ยกลึกโอ้โห
แล้วแถมปิดไว้ด้วยปิดไว้ด้วย
แน่นอนจริงๆ
พัสกรแก้วกล้าโดนแล้วครับพัสกรวงสม
ดูนะครับว่าเบอร์ 7จะแก้ไขยังไง มังกรทองดูแลหน่อยเร็ว
จะไม่มีแววไม่ใช่ว่าแย่งอาชีพนะแย่งภาคเนี่ย
เบอร์7ดูตูดติดเลยโอ้โหตอนนี้ไงพอรอบที่4มาเริ่มร้อนแรง
เมื่อกี้พูดว่าดูดเลยนะ
ดูตูดติดเลย
ไม่ได้เขาห้ามพูด
อ๋อไม่ได้
สอบไม่ผ่านนะสอบไม่ผ่าน
ขอโทษครับ ครับที่หลังไม่พูดคำว่าดูตูดแล้วครับ
ดูดท้ายดูดท้าย
ตามท้ายโอ้โหเป็นไงทางตรงเบอร์7เป็นไงเบอร์7 808ยังนำอยู่เบอร์7จี้เข้าไปแล้วจี้เข้าไปแล้วแต่ยกเร็วกว่า808นะครับ
เดี๋ยวคุณนงชัยเดินมาชี้หน้า เอาละครับก็เป็นบรรยากาศนะฮะการร่วมสนุกร่วมกันภายในบริเวณสนามนะโดยคุณรัชตะวโรกรนะฮะ มาร่วมช่วยบรรยายด้วยนะตรงนี้นะครับเรามาดูนะครับทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆก็อยู่วงล้อมนะข้างโฆษกตรงนี้ด้วย
ดู93นะครับ93ตามมาติดแล้วนะครับ93ติดแล้ว
เพชรรัตน์แถมยิ้มครับ เพชรรัตน์แถมยิ้มนะธนกรมนเสนหมายเลข8เพชรรัตน์93นี่ครับ นะฮะอยู่อันดับหลังแต่ว่าภาพจับอยู่ที่ตำแหน่งที่1กับที่2ครับ
แต่ภาพเนี่ย808เนี่ยนิ่งมาก
ใช่ไหม
แต่เบอร์7เนี่ยรู้ไหมไม่นิ่งเพราะอะไร
ฮะ
ผมจะแซงซ้ายจะแซงขวาไม่รู้จะแซงข้างไหนดี
93ทิ้งห่างแล้วนะครับตำแหน่งที่3ครับ เพชรรัตน์แถมยิ้มทิ้งห่างแล้วนะครับมาแล้วครับเพชรรัตน์แถมยิ้มแก้วกล้าจะโดนหรือเปล่า โดนไหม มาแล้วเพชรรัตน์แถมยิ้มฮะติดแก้วกล้ามาแล้ว เอาละครับ เสร็จโจร
ติดแล้วนะครับ93มาแล้วนะครับ
มาแล้ว
ติดแล้ว
ไม่ใครติดเบอร์93แรงทุกคนนี่จริง นานเห็นไหมขนาดน้องซันต้ายังรู้เลยว่าเป็นเบอร์เดียวกับมาร์คมาเควส เอาแล้วครับติดมาแล้วครับหมายเลข93นะครับ มาแล้ว เพชรรัตน์แถมยิ้มนะฮะเด็กภูเก็ตด้วยกำลังมีดราม่าเยอะด้วยภูเก็ต
93 นี่ช่างเย็นทำมาช่างเย็น
อ๋อเย็นนครปฐมมันเหรอ
เย็นนครปฐมทำมา
อ๋อเป็นช่าง
ใช่
อ๋อแล้วใครเป็นโค้ชฮะ
โค้ชออย
อ๋อณัฐวุฒิ ลุงกิจสวัสดิ์
ที่เคยขี่อยู่ทีมผมอ่ะ
อันเหรอ โม้ตลอดเลย อ่ะเรามาดูนะครับตอนนี้เพชรรัตน์แถมยิ้มติดมา
โอ้โห
นี่เนี่ยตัวแปรเลยนะป๋านกว่าจริงเปล่า
3 คันไม่รู้
ตัวแปรเปล่า
ใครเป็นใคร
ป๋ายอมรับไหมว่าเป็นตัวแปร เป็นตัวแปรนะฮะเนี่ย
เพราะว่าเขาตามอยู่ไกลนะครับแล้วก็ไล่เข้ามาใกล้แล้วใช่
แล้วอยู่ๆขึ้นมาอยู่ในกลุ่มแถวหน้าแล้วนะ3คันด้วยกันครับตอนนี้
ใช่
แต่ว่าเพชรรัตน์แถมยิ้มนะฮะตัวแปรไม่ใช่แปร ไม่ได้แปลภาษาตัวแปรแปรเปลี่ยน
นี่รอบท้ายยังเนี่ย
ฮะ ยังเพิ่งจะ3 รอบเอง
เหลือต้อง5 รอบ
เขาแข่งตั้ง6 รอบ เพิ่งจะครบ4 รอบ
93 มาแล้ว93มาแล้วโอ้โห
นั่นไงนั่นไงเรียบร้อย
แซงทีเดียว 2 คันเลยโอ้โห
โอ้โหเป็นไง เป็นไงโดนขึ้นที่1 ด้วย
สุดยอดโอ้โห
ขึ้นที่1ด้วยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเดี๋ยวหลีเสียงไมค์หน่อยนะ
แซงทีเดียว2 คัน
เดี๋ยวลำโพงขาด <laughs> หลีเสียงลงหน่อยเป็นไงซานต้าโอ้โห เป็นไงปองคุณเจอแบบนี้เป็นไง มายังไงเนี่ยเพชรรัตน์แถมยิ้ม เอ๊ะเกี่ยวกับรถไหมป๋า
ไม่เขาได้รถดีด้วย
รถดีคนก็ต้องเก่งด้วยอาจารย์ดี
แล้วก็ได้อาจารย์ดี เจ้าออยใช่
ออยณัฐวุฒิ วันนี้ไม่มา
มาออนสองอยู่เฮ้ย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 เฮ้
เอา โดนมาแล้วครับ ดีติดเข้ามาขึ้นมาแล้ว ขึ้นสอง
ยโอ้ย
ขึ้นสองคันเลยนะ
เป็นไปได้ยังไงโอ้โหไม่อยากเชื่อเลย
โอ้โห ขึ้นสองคันเลย
นะ ผมบอกแล้วเบอร์7มันจะร้อนตอนท้ายๆ
นี่ <laughs> เดี๋ยวมาดู
ไม่
93 โอ้โห
เพราะว่าเบอร์7 อายุน้อยสุดไง
แม่93 นี่
เพราะว่ากลัวว่าจะหมดแรงก่อน
แต่ผมมีความรู้สึกว่า93กองเชียร์เยอะกว่านะ
แต่93เมื่อกี้ทางตรงเสีย
<laughs>
ไปดีโค้งหนึ่ง
แน่นอนแสดงว่าฝีมือดีโค้ชสอนมาดีครับดูกันต่อครับเพชรรัตน์แถมยิ้มครับ มาแล้วครับจากภูเก็ตนะฮะ วัชรกรวงสมนครปฐมนะครับพัสกรแก้วกล้าฉะเชิงเทรา มาแล้วครับดูดเข้ามาแล้วครับ
ดูอะไรครับ
last lap ที่ไหนเล่า เพิ่งจะครบ5 รอบมา last lap เขาแข่ง6 รอบ5 รอบ ครบ5 รอบแล้ว
ดูดิว่าโค้งนี้ใครจะเข้าได้ก่อนกันนะครับ
last lap มาแล้ว
ยังอยู่ที่เบอร์7นะ
โนวาก็ใครเข้า
แล้วก็เบอร์ 808 93แม่นึกว่า93จะทำแบบเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้แซงที2
น้องโนวา
รอบ2 กันเลย
เขาบอกว่าผมว่า808เข้าอ่ะ เอาเชียร์เบอร์อะไร เบอร์7พัสกรเราเชียร์อะไรปองคุณ
คุณไม่ต้องถามหรอกแถวนี้ก็เบอร์7ทั้งนั้นผมไม่กล้าพูด
เบอร์ 7 <laughs> อะไร ขนาด93ขึ้นกองเชียร์ส่งเสียงขนาดนี้ยังบอกว่าเชียร์เบอร์7ผมเชียร์เด็กภูเก็ตเนี่ย อ้าวเดี๋ยวมาดูครับ
จริงๆแล้วมันลูกนี่จริงๆแล้วมันลูกหลานทุกคนนะผมก็เชียร์ทุกคันเหมือน่กัน
ผมว่า 93ขึ้นมา แน ออกตัวดีอีกแล้วกลัวบูลลี่กลัวทัวร์ลงขึ้นมาแล้วอ๋อยังไม่ใช่
808ขึ้นนำไปแล้วเป็นยังไง
แล้วเบอร์7เบอร์7โดนแล้ว
ท้ายโค้ง5นะครับเข้าโค้ง6ยกลึกฝ่านะครับ นำเข้าไปแล้ว
อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมเชียร์เบอร์7ฉะเชิงเทรานี่เอง มิน่าล่ะเอาเรามาดูครับ808วัชรกรวงสม เด็กนครถมครับ มาถึงตรงนี้พัสกรแก้วกล้า เอาละฮะ เริ่มร้อนแล้วครับในรอบ โอ้โห last lap นี่ เริ่มดุขึ้นแล้วนะทำให้หมายเลข 93
ดูนะครับเบอร์ 7เบอร์7ร้อนขึ้นมาแล้วเบอร์ 808ยังเหนียวแน่นอยู่
เอาฮะ มาใกล้จะถึง turn 13 แล้วโอ้ยมีบาเล็กน้อยเข้าสู่ turn
เอาแล้วยังมีอะไรไหมมีอะไรไหม
13 ดูกันอีกทีครับมาถึงทางตรงตรงนี้ครับ
ยังไม่มีอะไร
มาถึงทางตรงตรงนี้ และก็เข้าเส้นครับ808นะฮะและ
เรียบร้อย
7แล้วก็เพชรรัตน์แถมยิ้มครับ3อันดับครับเรียบร้อยครับอัน <laughs>
นะครับ
เดี๋ยว
808 มาที่1 นครปฐม
เอา อันดับ4ก่อนเมื่อกี้ธนกรมนเสนอันดับ4และอันดับที่5พีรวิทย์หิรันทิติครับป๋า
ครับ
โอเคนะยังไงก็ลูกหลานทั้งหมดเนาะ
ใช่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 
เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบกันคู่เดียวครับ
ก็ ขอให้นักแข่งทุกคนโชคดีสนามหน้าพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่
ต้อนรับกลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับในช่วงของพิธีมอบรางวัล FMSCT Thailand Road Racing 2024 เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยครับได้รับเกียรติจากคุณอภินันท์สวนกูลครับ จากอิเดมิสึนะฮะโดยบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดขึ้นให้เกียรติมอบรางวัลนะครับโดยมอบตำแหน่งที่ 5 หมายเลข28 ครับ พิรวิทย์หิรัญทิติครับ เด็กกรุงเทพนะครับมอบโล่เกียรติยศให้ตรงนี้ด้วยนะครับและตำแหน่งที่ 4 นะครับเป็นของธนกรมนเสนครับ จากสมุทรสาครนะครับ มอบให้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอันดับที่ 3 นะครับ ไม่น่าเชื่อนะขึ้นมาตำแหน่งที่ 1 หัวแถวได้ปั๊บหนึ่งนะโอ้โหลุงตู่นี่เชียร์เต็มที่เลยนะอุตส่าห์ขึ้นมาเพชรรัตน์แถมยิ้มครับจากเพชรรัตน์เลสซิ่งทีมจากภูเก็ตนะครับเกือบปั่นป่วนเลย ทำเอาโอ้โห1กับ2นี่เครียดนะฮะรองชนะเลิศเป็นของภาสกรแก้วกล้าครับจากฉะเชิงเทรานะครับเป็นตำแหน่งรองชนะเลิศครับและชนะเลิศนะครับปรบมือให้กับ วัชรกรวงสมครับจาก East NJT PTT Lubricant Racing Team ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับตำแหน่งที่1นะตรงนี้นะฮะ เป็นตำแหน่งที่1นะพร้อมกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึมอบให้3รางวัลด้วยกันนะครับคุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับ ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพนะครับให้กับนักแข่งเป็นเกียรติด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณคุณอภินันท์สวนกูลนะครับจากน้ำมันเครื่องอิเดมิสึด้วยครับ